My master was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home and bring good news. อ่าพร้อมแล้วลงได้เลยโอเคปล่อยเลยเยี่ยมนี่เรืออะไรเนี่ยสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับพบกับผมกับอาริสโอโลคุอีกรอบกับเกม เกมาอะไรวะดื่มดูดิสอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้เปิดเซซามี่

ถ้ามึงจะให้อะเดินได้แล้วเดินได้แล้วอู้เดินด,ด,ดตกน้ำได้ไหมเฮ้ยเดือดตกได้ตกได้ก็ไม่บอกขึ้นไงทีเนี้ยโหประสบการเรียนเรียนตั้งแต่ยังไม่ทันเรืยังไม่ทันสอนเลยเฮ้ยไอยอไอยอเฮ้ยทอกทอกอ๋อเฮ้ยจะอะไร ราะว์คุณกลับมาแล้วขอกอดหน่อยมีการมรจจุโอ้โหนี่เด็กเด็กหรือจอมมารแม่เราไม่ว่างเลยอะได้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 ไปแลยไปเลยโอเคไปเล่นเลยไปเล่น น่าช่มากโค้กไปกันเลยโค Let's go น้ำมนวิ <m> ว่งเร็วกว่าทำไมอะอะวิ่งเร็วกว่าทำไมทำไมอเด็กอัดเด็กอัดเด็กอัดเด็กอะไรซอรนนาะ ใครแอบวูแอบ,อ,แอ,บอ,อให้มึงหาไม่เจอเลยดูสเต็ปการแอบที่เก่งที่สุดในจักรวาลวัน one, แล้ว t w อฟ h r e นะเอ๊จะตรงนี้เอ๊ะนี่ตรงนี้หาไม่เจอแนะ่สัตว์ไอคอมเอ้ยไม่ใช่เอ๊ะอะไรอะไรีอบเอ๊ะเย่

ชนะแล้วเป็นไงเด็กกับโปโลอืจะกี้ซ้อนหาเหรอเดี๋้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโดดเตะเลยอะไรอะไรดีขวางทางขวางทางอนี่จะแทบเนี่เป็นเด็กเลยกูเฮ้ยโดดโดดอือเฮ้ยโดดโดดโดดอ่ใครยิ้มซ้อนรับกับหลอดโปรเจคเตอร์ ดูเคลื่อนไหวได้ไหมนายนายคาโวว่าดไม่ท no no. no, no. so sure ันอ๋อนี่วาดรูปอยู่เลยเนี่ยมีการมันอาร์แถวนี้มึงอ่ะเด้อมึงอ่ะเด้อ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 แป๊บหนึ่งนายอย่าลืมวาดเราหระว่าลูกของเรามันสวยแค่ไหนอ่ะ เนี่ยเห็นเย่างเงอ้าวมึงแค่มาดูของดื่มแปบ๊บมวยมีกูละ่ะทำอะไรอ๋อผสมสีอ่าเฮ้ยหลอดเป็นใครผีผัว Very well. As planned a g ไม่จ๊ะาว่ามาแรอวอ้าวอ่านไวกมันก็พูดกันไวนะอนี่กาครับผมสองวันแล้วสินะรู้สึกประหลาดจะรู้สึกว่าเซอร์ไพที่สุดไปเลย สายเต็มที่ตายเต็มดีใช่ไหมสบายสบายเต็มีวู้เอ่ออะไรอ่ะทำอะไรทอกอ๋อนี่รายงานจุ๊บ ขึ้นแป๊บอ้ขึ้นได้ด้วยนางแป๊บเอ้ยทำไมมันเหมือนเดินเข้าไปมันเดินเข้าไปไม่ได้อะมันเหมือนมีรังสีรังสีความเป็นแม่อยู่อะทำไมอ่ะฉันไม่เข้าใจเนี่ยดูดูนะเฮ้ยวิ่งอืออะไรเฮ้ยยา ไม่ย <kung> ุเฮ้ยอะไรอ่ะเอ่อกดคลิกแอคแท็กอยู่อไรแฮนด์ที่ขวาอยู่จะเล็บแฮอ๋อเข้าใจละแล้วยิงปุ้งมาเฮ้ยโอ้โหเล็บคอนโทนเล็บคอนโทนเล็บคอนโทนโอ้โหเดือดมาเฮ้ยจะอืมยิงเลยมีไหม nhưng người, à, ó, hát chó, hát. À, Corvo, cơ, được, à, oh, ờ, Một rồi nè, kết, hết chưa, hết, à, kết rồi, cảm ơn, hết chưa, ơi, cái gì, ừa, mẹ chả, mày ừa, Karo, à ừa, mami không phải đây, Karo, ừa, sụp ไม่ไม่เขาทุกอย่างมันกลับมาอีกแล้วต้องปกป้องเธอเออไม่น่าตายเลยเฮ้ย <c oughs> เออ yes ขาเป็นคนฆ่าเอเมเลส <c oughs> แล้วลูกของเอเมเลสละ่ะ <c oughs> อ๋ออ๋อสลบนี่ this all oh. no r u l ใช่หรือเปล่าก็ไม่สอบชื่อมึงอ่อนยออ่ะอันนีคือคันเนล เราไลฟ์ไพซอนอ้าวอยู่บนคุกซะแล้วนะฮะ put your the ปู่ไม่เข้าใจเขาจะผิดแล้วอออะไรวะเเด่ย ใช่เอเมเลลี่ตายแล้วเอเมเบลลี่ก็ตุกหลบตัวที่เราไม่โลนะถือว่านายโชคไม่ดีเลยนะอะไรล้นฮะอันนี้ก็ล้นอะไรไอ้ล้นไอ้โล ออดอีลอนบ๊ายบายคาโบทหารกับเขาไปดีเซลไปหาไปหาเซลเลยฮนะแล้วเจอมเมสิ่แปดนี่การหาของนายคาโบ อาหารใช่ไหมหิวจังเลยอ่ะพอดีมีอะไรบ้างนะขอผัดเผ็ดกะหล่ำปีได้เปล่าฮัลโหลมีใครอยู่ไหมขอเป็นผัดเผ็ดกะหล่ำปีที่ข้าผัดไข่นะกำลังนะจะองอหิวเลยไหนเอาเนื้อมาทําไม <c oughs> กินข้าวเดี๋ิมันทำไมมีกุญแจแถวนี้ดูดิ เกียดอ่านมันยาวเ,าเก็บเลยอืมอืมอืมอันล็อกอืมเปิดไปจุกกลมไม่มีอะไรใช่ไหมยกดีบกดีบกดีดาบรกดีบกดีบกดีปิด,ดเงินเ,เก็บเก็บเก็บ กะดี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 เฮ้ยไห้ส่งเสียงอย่าสงเสียงได้ไหมงานนี้ต้องจัดซะแล้ว เอ้ยอ้าวเอ่อเลฟคอนเลฟคอนโทนเมื่อเราเทคดาวกดเลฟคอนโทนใช่ไหมจุ๋มเลฟคอนโทนดีกว่าอย่าฆ่าอย่าฆ่ากด F กด F กด F เคลรี่จับมานี่ คนอย่างเจ้าอนะแต่วันนี้คุกเลยไปนี่เวมือชมวงแอสซิสินนะฮะชิบหายแล้วจะเห็นนะแยมหันไปหันไปเออ

กะดีบกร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 ะดีบแย่ไม่เห็นนะมันาฟจริงๆฮัลโหลฮัลโหลย่อุ้ยอุ้โหเดินมาฮัลโห มขอไปตุยตูดยกตัวหน่อยตาแม่งเลยหัวแตกเฮ้ยอะไรแครีเป็นนักฆ่าเด็กกำเนิดนะฮะฮัลโหล ป,ป,ป,ปีนหัปีนหันจะให้จบหึนปีนนีไม่ปีนไม่ได้วะอ๋อต้องกระโดดตบดับเบิลสเปซเฮ้ยเก็บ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 มีดาบด้วยมีฮีทเดโพชั่นพีซอาร์ฮีทเดโพชั่นเก็บปืนชั่วอ่ะอ่ะอ่่นี่อะไรนี่ข้าวกล่องเดี๋ยวให้สาวน้อยเฮ้ยใครยิงปืนสายฟ้าแถวนี้ตังแล้ว มีกมาเลือดหูข้าวกล่องข้าวกล่องอะไรอ่ะ F เฮ้ยอะไร กุญแจเบิ้มจงเบิ้มจงกินจะพึ่งจะพึ่งเบิ้มเบิแคลรี่อึ๊บไปนี่เลยตายฮัลโหลเอ๊ไม่เจอเยี่ยมตรงนั้นแหละวิ่งก่อนอัล็อกรีบเปิดเราจะเสียเวลานานไม่ได้นะฮะ ลองกลังจะย่องกระตุมือพันหาวุธลากลังจะย่องกระตุมือพันเอเอ็จัมเ็จัเ็ไปเออะมีอะไรใช่ไหมเหมะมือเลย สรับใครที่จะลงเกมนี้นะผมขอบอกตรงๆเลยฮะมันจะมันอาจจะแถมไวรัสมาก็ได้นะฮะระวังตัวให้ดีซึ่งถ้าเกิดยิงเครื่องคุณมีแคปเปอร์แคปเปอร์สกีแล้วนะฮะแม่งมันจะจับมันจะจับตรวจไวรัสอย่างเดียวเลยฮะมะนั้นทำให้ตัวเกมเล่นไม่ได้แนะนำว่าปิดไว้นะฮะและอย่าเปิดจนกว่าตัวเองจะเล่นจบใครมันจะเล่นวะ แล้วแยมโอ้เครื่องมือทดลองเดี๋ยวนี้มีเครื่องกดไรอ่ะใช้เฮ้ยหนูหูเฮ้ยไรอะเปิดแก๊กแก๊แกโอเพนเดอรเฮลเกตโอ้เระสระสระอ่านไม่ออกกดปุ๊บเลยทางไหนต่อแล้วฮะจอปิดด้วยเอ่อตัวความเป็นสิริมงคลเฮ้ยหู cột lao, ui, àtเลย, không àt了, bay hàng nấy tỏ rồi à, à, hả, uh, object, th... oh, là, ôi chờ bực, ôi chím hỏi, vậy đi ấy nhỉ? thì nhỉ?

อย่าพึ่ง,งหัวไว้ไก่อนุอู๊เอ๊ะอ,าอ้าวยูเห็นนี้มากกว่าแล้วโอ้เจอเลยเอาแล้วได้เวลาไปตุยสุด แหมมันเล่นทีแม่งก็เงียบกันทั้งเกมเลยด้เวลาได้ยเวลากด F ก่อนแล้วก็เออมื้นสัมฤ้จการสั่นกันขึ้นนะะเจมาออจยกขึ้นมาแล้วก็เวียงแม่งเลยเย้โอโ้อะไรยิงเลยไม่สนละแม่งเปืองเวลา

ไปตรงนี้ก่อนตัวไม่มีแล้วใช่ไหมเฮ้ยโจบปีนได้เฮ้ยโจบปีนได้เฮ้ยอะไรอ่ะดอคอนโทรนใครมาไอ้ ดอห้นโถนอไงพวกไงพวกเฮ้ยเ้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมเฮ้ยวุ้ยเจเฮ้ยโอ้โห <onnaise> ังเขาเปนใครเยี่ยม เฮ้ยโอ้โหตางเข้าเป็นไข่เปิดแล้วม,มัามมีโคนว่าสแสตดทางลบก็ไม่มีกูป,ปีเป็นดินจาเลยกูป,ปีเป็นดินจาเลยโอ้โหสออากาศตรงนี้มันไม่พลาดหรอกโอ้โหไม่จิบไปเลยมือฉมังนักฆ่าจริงๆกูทางไหนทีโอ้ยเยละเละเละ

เฮ้ยจระไนบัเจือเอือกูพลาดไปหน่อยเฮ้ยลูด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 แล้วลูดแล้วก็วางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งออจะเจือเอืร์แทงลุดข้าต้องข้าเจ้าจริงๆริเสร็แล้วข้าจะไม่ทำมันข้าบัดข่ายโอ้มีเลือดด้วยโอ้โหกินเลยเยอะโอ้จะแดกไปหมดอ่ะกดสวิตช์ตเต็งอะไรอ่ะ

ผมแบบ้มหลอมอะไรวะเนี ok? lings, ่ยเดินออกมาดีแบบบึ๊บบึ๊บบึ๊บบุ๊บก็เดินออกมาทีมาเต็มเลยฮะไฟเออเจอพลาดหน้าฮะบ๊ายบาย